วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานผ้ากฐิน และเครื่องอัฐบริขารต่างๆ ให้สำนักงานอัยการสูงสุด นำไปถวายพระสงฆ์วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์ ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาส ให้ได้รับอานิสงส์ตามพระวินัย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา รวมทั้งเป็นทุนในการบูรณปฏิสังขรณ์พระอาราม และเป็นเงินทุนการศึกษาสงเคราะห์ซึ่งเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาประจำทุกปี ภายหลังจากออกพรรษา โดยมีร้อยตำรวจตรีพงษ์นิวัฒน์ ยุทธนพันธ์บริพาร อัยการสูงสุด พร้อมกับคณะข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักงานอัยการสูงสุด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดฉะเชิงเทรา และพุทธศาสนิกชนทั่วไป เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก สำหรับวัดเมืองได้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงรักนเรศพระราชโอรสองค์ที่ สามสิบสาม ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกวัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาและยอดเงินร่วมกันทำบุญพิธีกฐินพระราชทานในครั้งนี้ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันสิบเอ็ด บาทถ้วน กองเกียรติพุทธิรังสิมาภรณ์ข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดฉะเชิงเทรา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกลิ่วพร้อมด้วยชมรมอนุรักษ์สายพันธุ์ควายไทยจังหวัดชลบุรีเข้ามอบเงินให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราที่สามารถสืบเบาะแสคนร้ายขโมยควายได้ ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานายสมศักดิ์สวัสดีมงคลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกลิ่วและสมาชิกชมรมอนุรักษ์สายพันธุ์ควายไทยจังหวัดชลบุรีได้เข้าพบพลตำรวจตรีธีรพงษ์จินดาหลวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อมอบเงินจำนวน ห้าหมื่น บาทให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำการสืบทราบเบาะแสของคนร้ายที่ลักขโมยควายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ เนื่องจากในพื้นที่ของอำเภอบ้านบึงในหลายเดือนที่ผ่านมาได้มีควายของชาวบ้านที่เลี้ยงไว้สำหรับวิ่งแข่งในช่วงเทศกาลวิ่งควายของจังหวัดชลบุรีหายไปแล้วเป็นจำนวนมาก โดยนายสมศักดิ์สวัสดีมงคลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิ่วเผยว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการติดตามจับกุมโจรที่ลักขโมยวัวจนทำให้คนร้ายยอมทิ้งวัวเพื่อเอาตัวรอดจนทำให้มีการขยายผลเจอควายหลายสิบตัวจึงได้เดินทางมาให้กำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่ที่สามารถจับคนร้ายได้โดยเร็วและฝากถึงผู้ร้ายที่พยายามเข้ามาลักขโมยควายขอให้สงสารชาวเกษตรกรหากควายหายไปคงหมดเครื่องมือทำมาหากิน รุ่งรัตน์สุบินตันข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทยรายงานจากจังหวัดชลบุรี ช่วงเช้าที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทประกาศสิทธิ์พรางเดชพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งพบศพคนเสียชีวิตลอยอืดอยู่ในหนองน้ำภายในสุสานเก่าของมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยาหมู่ที่ห้าตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงพร้อมกำลังตำรวจพร้อมกับหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยารุดไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบกับศพชายไทยทราบชื่อภายหลังคือนายวรชาติพันวิชัยอายุ ยี่สิบห้า ปีลอยอยู่ในหนองน้ำสภาพศพขึ้นอืดเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจึงนำเรือลงไปทำการกู้ศพขึ้นมาบนฝั่งตรวจสอบตามร่างกายไม่พบบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน สอบปากคำนายสำราญพันวิชัยอายุ หกสิบเอ็ด ปีบิดาของผู้ตายให้การว่าปกติลูกชายทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านพัทยาเหนือและมีอาการทางประสาทอ่อนๆต้องรับประทานยาอยู่เสมอโดยก่อนหน้านี้ได้หายตัวออกจากบ้านไปนาน สี่ วันกระทั่งมีคนไปบอกว่าพบศพลูกชายในหนองน้ำดังกล่าวเลยรีบมาดูศพ ภายหลังจากการสอบสวนทางญาติไม่ได้ติดใจในการเสียชีวิตจึงได้ส่งศพไปชันสูตรเบื้องต้นที่โรงพยาบาลบางละมุงก่อนมอบศพให้นำไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีกรรมทางศาสนาต่อไป อรวรรณใจกล้าฟ้าวข่าวภาพศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทยรายงานจากเมืองพัทยา เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พันตำรวจเอกธนาวุฒิจงจิระ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว พร้อมกับสายตรวจท่าเกษม ตรวจยึดสัตว์ป่าสงวนประเภทเต่า สามสิบ กระสอบปุ๋ย ประมาณ สี่ร้อย ตัว งูเห่าดง สามสิบ ตัว ถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณริมถนนท่าเกษม ห่างจากถนนสุวรรณสอน สระแก้วอรัญ โดยมีชาวบ้านแจ้งว่าพบวัตถุต้องสงสัยถูกทิ้งไว้บริเวณข้างทาง จึงได้เข้าไปตรวจสอบ จากการสอบสวนคนร้ายได้นำมาทิ้งไว้ เนื่องจากก่อนหน้านี้ที่มีการพบถุงสัตว์ป่าสงวน ห่างจากจุดดังกล่าวประมาณ สิบ กิโลเมตร เจ้าหน้าที่จุดตรวจถาวรบ้านน้ำซับ สถานีตำรวจภูธรเมืองสระแก้ว ได้ตรวจค้นรถยนต์ต้องสงสัยรายหนึ่ง เป็นรถยนต์กระบะวีโก้แคริบอยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน เมื่อเวลาประมาณตีสาม วันเดียวกันนั้น คนร้ายได้ทิ้งใบขับขี่ไว้แล้วขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าไปยังชายแดนอำเภออรัญญประเทศ ทราบชื่อคือ นายเอกพล วรศิริ อายุ สามสิบสาม ปี เป็นชาวตำบลสารแดง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้วิทยุสกัดจับ แต่ไม่สามารถพบเห็นรถคันดังกล่าว จึงจะทำการติดตามตัว เรียกตัวมาพบ และทำการสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับสัตว์ป่าที่ถูกนำมาทิ้งไว้หรือไม่อย่างไร และดำเนินการตามคดีตามกฎหมายต่อไป รักพงศ์กิติวรเมธี ข่าวภาพ ศูนย์ข่าวภาคตะวันออก สิบสาม สยามไทย รายงานจากจังหวัดสระแก้ว
สธ.ขับเคลื่อนการศึกษาไทยสู่สากลจัดงานอิมโซ สองพันสิบห้า ครั้งที่ สิบสอง พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดการแข่งขันคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศ ระดับประถมศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อิมโซ สองพันสิบห้า พร้อมด้วยนายการุณสกุลประดิษฐ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้บริหารระดับสูง กระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขัน ณ ศูนย์ประชุมและฝึกอบรมวิชาชีพ วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานี โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีให้การต้อนรับ ทั้งนี้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้มอบเงินงบประมาณในการสนับสนุนในการจัดงานเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาทชาตรีทวีนาถ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดปทุมธานี รายงาน ที่สำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธกส อ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดงานวันออมแห่งชาติและวันครบรอบสถาปนาธนาคาร โดยภายในงานมีการรับฝากเงินออมการรับบริจาคโลหิตและอวัยวะแก่สภากาชาดไทย มีทุนการศึกษาและจักรยานแก่นักเรียน ทางด้านนายกนกกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอ่างทอง กล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือชาวนาว่า เกษตรกรในจังหวัดอ่างทอง ปัจจุบันได้กู้ทำนาไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ซึ่งช่วงข้างหน้าชาวนาจะได้ผลกระทบกับปัญหาภัยแล้ง จนไม่สามารถจะทำนาได้ ซึ่งทางรัฐบาลและธกส.ได้เตรียมมาตรการไว้ช่วยเหลือชาวนาแล้วสองประเด็นใหญ่ ประเด็นแรก ชาวนาที่มีหนี้สินเดิมกับธกส.จะขยายการชำระหนี้สินให้กับชาวนาอีกไม่เกิน ยี่สิบสี่ เดือน มาตรการที่สองคือ ปล่อยสินเชื่อที่เรียกว่า สินเชื่อปรับปรุงการผลิตเพื่อการเกษตร ซึ่งจะกู้ได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ระยะเวลาชำระหนี้ภายใน สิบ ปี สุรชัยผลจันทร์ ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดอ่างทอง รายงานสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ จึงได้จัดทำแปลงสาธิตการปลูกเมลอนในโรงเรือนขึ้นในบริเวณสำนักงานเกษตรจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกรและผู้สนใจ ได้ศึกษาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สนใจการปลูกก็ไม่ยุ่งยาก การลงทุนก็ไม่สูง การดูแลก็เป็นแบบทั่วไปเหมือนพืชตระกูลแตงร้าน เหมาะสำหรับเกษตรกรรายย่อย เป็นการสร้างรายได้แก่เกษตรกรในช่วงที่สถานการณ์ราคายางพาราและปาล์มน้ำมันตกต่ำ ทางด้านนายชำนาญนุ่นดำ หัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช เผยว่า เลมอนเป็นพืชที่ผู้บริโภคต้องการมาก ราคาดี ใช้เวลาเพียง แปดสิบถึงเก้าสิบ วัน ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ ณัฐพงษ์ศรีปล้อง ทีมข่าวรอบรั้วภูธรจังหวัดกระบี่ รายงาน
ที่ศาลากลางจังหวัดพิจิตรบรรยากาศวันแรกของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ Bike for Dad ปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคมที่ศูนย์ดำรงธรรมภายในศูนย์ราชการจังหวัดพิจิตรเต็มไปด้วยความคึกคักมีประชาชนหลากหลายสาขาอาชีพเกือบ ห้าร้อย คนตื่นตัวมาลงทะเบียนรายชื่อตั้งแต่ หกนาฬิกาเพื่อเข้าร่วมโครงการปั่นเพื่อพ่อซึ่งทางจังหวัดพิจิตรเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนในวันและเวลาราชการ และประชาชนที่ลงทะเบียนจะได้รับเสื้อสายรัดข้อมือและเข็มกลัดพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร นอกจากนี้ยังพบว่านายสมัยโฉมขำอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีชาวตำบลคลองคะเชนปั่นรถจักรยานจากบ้านพักเพื่อมาลงทะเบียนที่ศูนย์ราชการจังหวัดระยะทางเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตร รวมถึงนายไกลสมเกียรติอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ชาวอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรก็เดินทางมาลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมโครงการ โดยนางฉัตรพรราชดุษฎีผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เดินทางมาต้อนรับประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการด้วยตนเองตั้งแต่ก่อนเปิดรับสมัคร อย่างไรก็ตามคุณปู่ทั้งสองคนยืนยันสุขภาพร่างกายแข็งแรง และพร้อมที่จะเข้าร่วมกิจกรรมตลอดระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร สำหรับเส้นทางการขี่รถจักรยานในโครงการปั่นเพื่อพ่อจะเริ่มออกเดินทางจากหน้าศูนย์ราชการจังหวัดไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลเมืองและออกสู่ถนนที่เป็นเส้นทางแหล่งท่องเที่ยวโบราณสถานต่างๆบึงสีไฟ และกลับรถมายังศูนย์ราชการจังหวัดรวมระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร สำหรับบรรยากาศการลงทะเบียนที่ศาลากลางพิจิตรในช่วงเช้าถึงเที่ยงมีประชาชนมารอคิวกันเกือบ ห้าร้อย คน ทำให้ระบบอินเทอร์เน็ตถึงกับล่ม ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้รับลงทะเบียนก็ได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการให้กรอกแบบฟอร์มชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้คีย์ข้อมูลแต่ก็มีหลายคนเต็มใจที่จะรอเพื่อให้มั่นใจว่าตนเองได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสิทธิพจน์เกบุ้ยข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรัวภูธร สิบสาม สยามไทยรายงานจากจังหวัดพิจิตร เจ้าหน้าที่ป่าไม้ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนสนธิกำลังกว่า สี่สิบ นายเข้าทำการตรวจสอบรีสอร์ทสี่แห่งบนภูทับเบิก พร้อมจับกุมตรวจยึดรีสอร์ทไดโนเสาร์ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นำโดยนายมานพสายอุ่นใจผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สี่พิษณุโลก ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนที่กำลังกว่า สี่สิบ นายเข้าทำการตรวจสอบรีสอร์ทบนภูทับเบิก บริเวณหมู่ที่ สิบหก บ้านทับเบิก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า ตามนโยบายของอธิบดีกรมป่าไม้จำนวน สี่ แห่ง คือทับเบิกฮิลรีสอร์ท ภูกระต๊อบเงินรีสอร์ท บ้านกลางหมอกรีสอร์ท และคานาอันรีสอร์ท โดยมีเพียงทับเบิกฮิลรีสอร์ทซึ่งก่อนหน้านี้ถูกผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์สั่งทุบหุ่นไดโนเสาร์ทิ้งเท่านั้นที่ไม่สามารถแสดงหลักฐานที่มาที่ไปของการถือครองที่ดินได้ เจ้าหน้าที่จึงตรวจจับวัดตำแหน่งแนวเขตที่ดินซึ่งมีเนื้อที่จำนวน สองไร่เจ็ดสิบหก ตารางวา พร้อมทำบันทึกการตรวจยึดสิ่งปลูกสร้างซึ่งเป็นอาคารจำนวน ยี่สิบหก หลังนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.หล่มเก่าเพื่อให้ออกหมายเรียกนางอาริยาคัมภีระซึ่งเป็นเจ้าของรีสอร์ทดังกล่าวให้มารับทราบข้อกล่าวหาบุกรุกพื้นที่ตามพรบป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ต่อไป มนสิชาคล้ายแก้วข่าวภาพ ทีมข่าวรอบรัวภูธร สิบสาม สยามไทยรายงานจากจังหวัดเพชรบูรณ์ พลตรีทรงวุฒิจิตตานนท์ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองบัญชาการช่วยรบที่สามประจำพื้นที่จังหวัดสุโขทัย และพันเอกอำนาจศรีมากรองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองบัญชาการช่วยรบที่สามประจำพื้นที่จังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยนายทหารจัดประชุมเพื่อพิจารณาการจัดระเบียบรถยนต์บรรทุกขนส่งอ้อยเข้าสู่โรงงานโดยมีนายวิษณุสว่างทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยร่วมเป็นประธานในการจัดระเบียบเพื่อให้เข้มงวดและทุกฝ่ายร่วมด้วยช่วยกันซึ่งที่ผ่านมาจากการมีข้อพิพาทกรณีเจ้าของรถบรรทุกขับรถเร็วบรรทุกอ้อยเกินพิกัดและน้ำหนักเกิน พร้อมทั้งป้องอ้อยยาวเกินทำให้เกิดล่วงหล่นและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง รวมทั้งจอดระยะใกล้ชิดทางยาวทำให้เกิดการจราจรติดขัด จึงขอให้ทุกฝ่ายทำตามกฎข้อบังคับในการประกาศใช้ สิบเก้า ข้อของทางจังหวัดสุโขทัยอย่างเคร่งครัดต่อไป ทัศนาบัวคำข่าวภาพทีมข่าวรอบรัวภูธรสิบสามสยามไทยรายงานจากจังหวัดสุโขทัย